Bitcoin ตอนนี้เริ่มเข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้วแบบนี้มันจะเกิด Sell in May หรือมันพร้อมจะดีดตัวขึ้นไปกันแน่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูคลิปนี้กันเลยนะฮะ ในส่วนของราคา Bitcoin นะครับนี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ผมได้ทำการตีเส้นแนวรับตรงนี้นะซึ่งรอบนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีการย่อลงมานะแถวๆอยู่ 50,000 แล้วกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยผมตีแนวรับขึ้นไปนะครับในขณะที่ตรงนี้ผมมีการตีแนวต้านกดลงมา ซึ่งแน่นอนครับถ้ามันฝ่าแนวต้านกดไปแล้วนะครับนะสภาวะปัจจุบันนี่ครับมันฝ่าบริเวณตรงนี้เนาะเมื่อมันฝ่าแนวต้านกดไปได้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปนะครับซึ่งแน่นอนครับจากแนวรับและแนวต้านกดที่ผมทำตรงนี้เนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าผมทำการ projection จากบริเวณยอดตรงนี้ลงมาด้านใต้เลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันดีดตัวบริเวณนี้เนาะก็มาดูกันนะว่ามุมมองส่วนตัวของผมนะครับราคาของ Bitcoin ที่มีโอกาสวิ่งไปรอบนี้นะครับก็จะอยู่แถวๆประมาณ 124,000 ถึง 125,000 เกิดขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งถามว่ามันจะขึ้นไปรอบนี้ทันทีเลยไหมก็ยังไม่มีใครตอบได้นะครับแต่ที่แน่ๆครับมันมีแนวต้านบริเวณตรงนี้เกิดขึ้นนะครับก็คือไฮเดิมนั่นเองครับประมาณ 109,000 ถึง 110,000 เกิดขึ้นนั่นเองครับถ้าฝ่า 109,000 ถึง 110,000 ไปได้ก็ได้ลุ้นครับที่จะไป 124,000 ถึง 125,000 นะครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะครับวันนี้คุณเก็บสะสม Bitcoin ไว้มากขนาดไหนล่ะครับขอให้โชคดีกันนะครับผม